สวัสดีใบทอง Good morning every dog <laughs> วันนี้นะคะมาเอ็กซ์ไซส์ยามเช้ากับหมาม่าของเขา กับของเล่นคู่ใจ ว้าย ดูนะ run ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เฮ้ย เหนื่อยเปล่าวะ ใบทอง เอามาเร็ว อยู่ไหน นู่น ไปเอามาสิเขาต้องรอให้แม่เขามาเอาเนี่ย ของเล่นอยู่นี่ ของเล่นอยู่นี่ เฮ้ย เปิดเปล่า เฮ้ยยืนสองขา พร้อมยัง Are you ready? Run โอ้โห ทำเพื่อของเล่นนะคะเนี่ย การออกกำลังกายยามเช้าก็ดีต่อหัวใจของน้องหมานะคะ คุณพ่อคุณแม่ก่อนไปทำงาน พามาเดินสักหน่อย ขอบคุณค่ะ โอ้มาให้แม่เหรอ เอามาให้แม่เหรอคะ โอ้มาให้แม่ โอ้โอเค เอาสัก 2-3 รอบนะคะสำหรับ English Bulldog นะ อย่าให้หอบมากนะ ถ้าหอบมากก็จะหายใจไม่ออกนะคะ ดูหน้าตาของผู้รีวิว พร้อมยัง เอาใหม่อ่ะ รอบสองมาแม่โยนใหม่น้องทอง เขาจะชอบขี้เล่น ชอบให้แย่งของ และนั่นก็คือของเล่นคู่ใจของเขา ที่เขาหวงมากๆเลยนะคะ <laughs> กัดจนขาดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็ไม่ยอมทิ้งนะ เขาจะหวงของเล่นเขาเหลือเกินนะ ทอง ขอให้มาม่าหน่อย อันนั้นน่ะ ได้ไหม ขอหน่อยนะ ขอหน่อย ดูสายตาเขา ขอหน่อยนะ เฮ้ยได้แล้ว โอ้ยมันลุยแม่ ใบทอง พร้อมยังไม่ลง มันแกล้งแม่ Are you ready? Running ไปแล้ว <laughs> เราก็จะเล่นกับเขาอย่างเงี้ยนะคะ ยามเช้า โอเค เพื่อนๆนะคะ อ้ายเจ็บน้องทอง <laughs> ไป ไปสัก 2-3 รอบพอแล้วกลับบ้านไป แล้วก็ระวังน้องแง้มด้วยนะคะ ไอตัวเนี้ยมันชอบแง้มเนี่ย <laughs> ไปเอาของเล่นหนูเร็ว นู่นไปท้อง ไม่เอาอย่ากัดแม่ มันแง้มแง้มแม่มันเนี่ย นี่ไง อ่ะ ไปท้องมาแล้ว พร้อมยังอะเนี่ย พร้อมยังอะเนี่ย ท้อง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ชุบ โอ้โห พอดีเป๊ะ <laughs> ไป Come back home วันนี้เล่นพอแล้ว บายบาย